สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผมสวยสุขภาพดีแบบบีนะคะ วันนี้บีก็มีสูตรดีสูตรเด็ดมาแชร์เหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เป็นสูตรเคลือบเงาผม DIY นะคะ เราสามารถทำเองได้ที่บ้านด้วย ผักริมรั้วของเรานี่เองนะคะเพื่อนไม่เชื่อเลยว่าจะทำให้ผมของเราเงาแล้วก็เรียบตรงได้ขนาดนี้นะคะ เทียบเท่ากับเราไปทำที่ซาลอนเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าด้วยส่วนผสมไม่กี่อย่างนะคะ หลังจากที่เราทำแล้วเราก็จะได้ผมเรียบตรงเงางามนะคะ เพื่อนๆจ๋าพลิ้วเปล่งประกายเลยนะคะเนาะก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ
ส่วนผสมแรกของเราก็จะเป็นกระเจี๊ยบเขียวริมรั้วบ้านเราเลยนะคะ เขาก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระและวิตามินนะคะ เพื่อนอย่างเช่นทองแดงสังกะสีโพแทสเซียมนะคะ และสารอาหารเหล่านี้ล่ะค่ะ จะช่วยทำให้ผมของเราเงางามนะคะ เพื่อนนะ กระเจี๊ยบนี้เขาก็จะมีเมือกเมือกใช่ไหมคะ เมือกของเขานี่แหละค่ะ จะไปเคลือบผมของเราทำให้ผมของเราเงางามมากๆนะคะ แล้วก็นุ่มสลวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆทำให้สุขภาพผมแข็งแรงนะคะ ไม่ชี้ฟูไม่หยาบกระด้างนั่นเองนะคะ เพื่อนๆจ๋าเนาะ ต่อไปเราก็จะมา หั่นกระเจี๊ยบเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำขึ้นตั้งไฟนะคะเพื่อนๆต้ม 5 นาทีแล้วเราก็จะกรองเอาแต่น้ำเขานะคะ ต่อไปเราก็เพิ่มเป็นนมจืดเลยนะคะ เพื่อนนมนี้เขาก็อุดมไปด้วยโปรตีน แล้วก็ช่วยเสริมสร้างเส้นผมให้แข็งแรงนะคะทำให้ผมของเราเรียบตรงไม่ชี้ฟูนั่นเองนะคะ เพื่อนจ๋า ใส่ไปในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ ต่อไปก็จะเป็นครีมนวดค่ะ แล้วแต่เรามีเลยนะคะ สูตรไหนชอบกลิ่นอะไรใช้ได้หมดเลยนะคะ เพื่อนๆเขาก็จะทำให้ผมของเรานุ่มสลวยสวยงามไม่ชี้ฟูนั่นเองนะคะ เนาะมีแค่3อย่างนี้เลยค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ เพื่อนจ๋า เจล กระเจี๊ยบเขาก็จะมีความเหนียวหนืดนะคะ เพื่อนๆจ๋า ขั้นตอนในการชโลมลงบนหนังศีรษะของเราก็ให้เราไปล้างทำความสะอาดเส้นผมก่อนนะคะ เพื่อเป็นการเปิดเกล็ดผมทำให้ทรีทเมนต์ของเรานี้ซึมซับเข้าไปในเส้นผม แล้วก็รากผมของเราได้ดีนะคะเพื่อนๆจ๋าหลังจากนั้นก็ให้เราชโลมตั้งแต่โคลนจดปลายเลยให้ทั่วผมนะคะ หลังจากนั้นแล้วเราก็เก็บผมขึ้นให้เรียบร้อยนะคะ ติดกิ๊บนะคะ แล้วก็คลุมไว้ด้วยหมวกอาบน้ำหรือว่าถุงพลาสติกอีกรอบหนึ่งนะคะ ปล่อยทิ้งไว้ 30-40 นาทีนะคะ ครบเวลาแล้วเราก็ไปล้างทำความสะอาดออกเหมือนเราสระผมปกติเลยนะคะ สูตรนี้ทำได้บ่อยเท่าที่เราต้องการนะคะก็เป็นสูตรง่ายๆไร้สารเคมีค่ะเพื่อนๆจ๋าแต่คุณภาพเกินร้อยค่ะทำออกมาแล้วจะทำให้ผมของเรานุ่มแล้วก็เงามากๆเลยนะคะ เพราะว่าเมือกของกระเจี๊ยบเขาก็จะไปเคลือบผมให้เราทำให้ผมของเราเรียบตรงแล้วก็เงางามนั่นเองนะคะ